อู้ครับแนวนี้เดี๋ยวต้องลง
กูเอามันโตซ้ำ10 กิโลภาษาทำนี้คือ
หาแนวแก้มเนาะ
เออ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 พากันเฮ็ดหยังนี่
เอา
ฮะ
มึงว่ากูสีเขาเถอะว่าไอ้
แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นแล้วเนาะ
เห็นบ่ป้ายนี่เห็นบ่นี่พากันเฮ็ดหยังนี่คือถือ
ตกปลาตกปลา
ถือแห
เอากระดิใส่กระดิปั้นแหตัว
เกิดโรคปลาด้วย
อยากกินอยู่บ่น้ำเย็นเงื่อนผู้ใหญ่บ้านเห็นอยู่บ่ป้ายนี่
เอาก็ไปกันนี่ก็บ่ให้ตกปลานี่บ่ให้ตกปลา
อ่านออกอยู่หนังสือนี่
ก็อ่านออกแล้วกูก็จบป.4ของเรากูก็เห็นป้ายกูจะมาเห็นป้ายแล้วกูจะเอามันเต็มแมงเต็มเผามึงนะเว้ย
เอาเลยเอาเลยเนี่
เอาเลย
ยเอา
แม่นหยังเดียวนี่
บ่ โอ้ยเห็นอยู่ว่าป้ายฟังภาษาบ่ฮู้เรื่องบ่เดียวนี่
ก็เห็นแล้วต้องก็จะมาเห็นป้ายแล้วจะเอิ้นหมูมาตกแล้วกันหลายคนนี่หมอเล็กหมอสาธิตตั้งแต่ไอ้ปูเห็นบ่แล้วก็
มามา
เห็นบ่นี่
เตรียมคู่ เอาเตรียมคู่มาใส่นะหัน
บ่ให้ตกปลา
หยัง
แหก็มาพร้อมอีกเขาให้ตกปลา
เอากับแม่ตัวเนาะ
อ่านผิดบ่บ่ให้ตกปลานี่มันบ่ผิดเด้นี่
เอามากระถือต้องตลอดเอาไอ้เจ้าของเจ้าของสาวบอก
แม่น
เจ้าบ่เข้าใจติบอกให้ตกปลากูก็ ใส่แมงขึ้นเอาสิ
เอา ก็บ่ให้ตกปลาก็ยังว่ามาตกอยู่
เอาจังสิเอาจังไหนจังไหนเพื่อนเล็ก
เอาจากไหน
ตัวพี่เอาแนวสูบมาเฮ้ย
เอาจากไหนบ่
เอาอีกแล้วบ่
สูบเฮ้ยมันจะได้ไร
เออบ่ต้องตกหรอก
บ่ให้ตกนี่สิมาสูบอีก
แต่มันยังเจ้ามีปัญหาอย่างนี้นี่เจ้าบ่เข้าใจเจ้าอ่านสิบอกบ่นี่เห็นบ่นี่
เอา
บ่ให้ตกปลาเจ้าเป็นเจ้าของสาจะก็จะพุกเสียนี่ไม่ได้เขาหนังสือบ่ถามเอาตั้งใจเรียนนั่นที่ไหนเจ้าเข้าไปอ่านหนังสือนั่น
เจ้าเขียนเจ้าอ่านบ่ออกบ่นี่
บ่ให้ตกปลาใส่แมงหมดแล้วเนาะ
ก็บ่ให้ตกปลาไง
กันนี่ดิมันบ่นั่นบ่นี่ให้ตกปลาบ่นั่นไปเจ้าหัวซ่ามัน
อันนี้ก็บ่เนาะ
มันเป็นบ้าเจ้าของบ่
จัดการเลยจัดการ
ไม่ได้การหนังสือหนังสือ เว้ย
บ่ให้ตกปลา
ไปมาใส่เอาตัวใหญ่เลย
เออจัดเลยจัดเลย
อย่า
มาเลย
แม่งหยังเดียวนี่ห้วย
ก็ยังว่าบ่ให้ตกปลา
บ่ได้สิคำแนวกินแรงกับแก้มกู
เรื่องสิหากับแก้มนี่
ก็แม่งความข่อยตัวละอ้ายอย่ามาบอกให้ตกปลาดิ
เฮ็ดตามป้ายนี่บ่ให้ตกปลานี่บ่ อันนี้คือบ่
เศร้าเด้ออย่ามากวนเด้อนี่
จัดเลยเฮา
ห่วย
เอาขึ้นเอาขึ้นนั่น
บ่ให้ตกปลายังว่า ที่บ้านหนวดแหตกทั้งปลาบ่ยัง
เอาก็ว่าให้ตกปลาต้องบอกให้ตกปลานี่ไม่บอกให้ตกปลากูใส่
เออ
มันหยังก่อนอย่างนี้ห้วย
โอ้ย
ไม่หยังไม่หยัง
ยังว่าบ่ให้ตกปลา
กันนี่ดิ
บ่
บ่ให้ตกปลา
เออบ่ให้ตก
หรือมันหยังหรือขอยบ่เข้าใจหยังเอา เจ้าต้องความหมายเจ้าคือหยังเอาขอถามอยู่ลูก
ก็บ่ให้ตกปลา
บ่ให้ตกปลา
แม่น
อ๋อ
เจ้าเข้าใจว่าจังไหนเอา
บ่ให้ตกปลานี่บ่อน้ำนี่ให้ตกปลาความหมายข่อยของเจ้าว่างไหน
ก็บ่ให้ตกปลา
อ๋อความหมายเจ้าคือ
บ่ให้ตกปลา
อ๋อครับ
สิตายสมองคือว่าไม่ให้ตกปลา
โอ้ยคนอีสานเนาะคนอีสานก็บ่ให้ตกปลา
ว่าบักสันดานเอ้ยมึงสิว่าไม่ตกปลากันแล้วมึงสิว่าบ่ให้ตกปลาพร้อม
ภาษาไทยตัวนั้นข่อยคนอีสานข่อยก็ว่าบ่ให้ตกปลา
กูก็เข้าใจว่าบ่นี่กูคนไทยกูก็อันนี้บ่ให้ตกปลากูเงียบตัว
เศร้าเศร้าเศร้าเฮาสิได้กินน้ำเย็นกันที่บ้าน
ตกลงไหม
สรุปไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน ไป
เออ มา กูรัดลงแหอยู่
ไป ไป มา
ตัวเถอะบาด
ไป ไปเบิด ไปเบิด นี่ละ
มันความหมายคือไม่ให้ตกปลา
แม่น
มึงก็คือบ่เขียนภาษาไทย มึงเขียนว่า
มันสายเกินไป
เอาสิ กูย้อนแย้งได้แล้วนี่เด้อ เพราะว่านี่หลักฐานมือกัน กูย้อนแย้งได้ เอาแม่ เอาแม่
ไปคุยกันเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ย มึงมาไทยกันบางที
เอา เอา
เอา
เอา
เอา มาแต่ไสนี่ โอ้ย กูว่ามันเจ้าของสา
โอ้พี่
เยี่ยว เออ บอกให้ตกปลา
เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยว
มาทาน
จวด
โอ้ย
มาคุยเอ้ย เดี๋ยว